ครับผมขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผม อ่า มิตรทุกท่านนะครับผมลูก subscriber ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OmariYumi นะครับ อ่าปกติผมจะไม่ค่อยได้พูดเนาะในในคลิป Friday Night Funkin' แทบทุกคลิปเลยนะครับ อ่าเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมค่อนข้างพิเศษหน่อยนะก็คือ mod ที่ผมกำลังจะเล่นนะครับผมก็เป็น mod ที่อ้างอิง Original มาจาก Alice Adventure in Wonderland นะครับผมซึ่งบอกว่า mod นี้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับผมเรื่องการอ่า เรื่องภาพที่เขาอ่าใส่มานะครับผม แล้วก็ชื่อ mod นี้นะครับผมชื่อว่า Alice Mad and Hopeless ครับผมหรือเรียกง่ายสั้นๆว่า Alice ครับผม บ้าคลั่งและสิ้นหวัง เอาเป็นว่า ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะครับผมซึ่งมันขึ้นว่า Warning the following content may be harmful to certain individuals caution and advices นะครับผม ถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะมีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างรุนแรงอะไรเงี้ย ก็ ต้องอ่า ขออภัยด้วยกันถ้าเกิดพระถ้าเกิดแบบผมพูดได้ไม่แบบว่าไม่ชัดอ่าชัดถ้อยชัดคำนะบางทีภาษาอังกฤษผมยังอ่อนอยู่นะครับโอเคงั้นกด hold skip cutscene เลย ทำด้วยรัก by Troll Team Troll Troll Team นะครับผม ซึ่งบอกเอ่อบอกคำเดียวว่ารู้สึกว่า อ่าลายเส้นน่ะมันคุ้นๆกับไอ้ Blue Ball Incident ใช่ครับมันมันคล้ายๆกับ mod อ่า Blue Ball Incident เพลงเพลงหนึ่งครับผมลายเส้นคล้ายกันเลยหรือไม่แน่อ่า Troll Team อาจจะแบบยังไงอ่ะ อาจจะแบบ ทำลายเส้นให้เขาเลยก็ได้นะคาดว่าจะอย่างนั้นนะ เนี่ยฮะ Original Work by Alice Adventure in Wonderland นะครับผม อ๋อแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นตอนแรกมันเป็นชื่อ Alice ใช่ไหมแล้วมันเป็นใบพวกใบแพทย์อะพวก hospital เออใช่เหมือนใบแพทย์ พวกบ่งบอกอาการนะครับ ผมไม่รู้เนื้อเรื่องมันปูมาตรงไหนนะ ก็ดูโดยใช้พิจารณา ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ด็อกเตอร์แต่ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นคำเมื่อกี้นะมันค่อนข้างนี่เกิน มันคลุมเครือเกินผมมองไม่เห็น แค่แค่เปิดตัวมาก็แบบเล่นใหญ่แล้วอ่ะแค่นี่แค่ใน demo นะครับยังว่าแค่ demo นะเขาเล่นใหญ่มากเลย นี่ How do you know คุณรู้ไหมว่าฉันกำลังโมโห Alice ได้กล่าวไว้ อ๋อ Change option อ่ะ เปลี่ยนครับ เปลี่ยน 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 เอฟ เอ ไม่ต้องครับ คีย์ อุ้ย ดูดิ พี่ คือแบบ โอ้ my god คือทำแบบ Effect Resolution คือแบบเขาทำมาดีมากอะ เลือกความยาก Cry Baby Cry Baby หรือ Mad ผมระดับผมคือเล่นเล่นระดับยากมาค่อนข้างเยอะ นะครับผมคือผมจะไม่เล่น Cry Baby นะ มาดูที่ระดับ Mad เลยความยากมันยังไง ถ้าเกิดผมเจอโน้ตแปลกๆอ่ะผมจะไม่กด อ่ะผมปฏิญาณก่อนเลย ถ้าผมเจอโน้ตแปลกๆผมจะไม่กดแน่นอน โอเคครับ เรามาลองเล่นกันดีกว่าฮะ อันนี้สองพี่น้องอะไรอ่ะ ใช่สองพี่น้องปะบางทีผมก็จำไม่ได้ว่าผมไม่เคยได้ อะไรนะ ผมไม่เคยได้แบบ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ห้ามกด อ๋อ หันด้านเดียวกดได้ ถ้ามีโน้ตอย่างนี้ห้าม หันคนละด้านก็ห้ามกด เอาละบันเทิง ถ้าโน้ตมันหันด้านเดียวกันกดเหรอ แปลกๆแล้วนะเนี่ย ผมนึกว่าต้องกดทุกตัว อ๋อ ถ้าเกิดว่า อุ๊ย แต่มอดนี้ยากนะ ถ้าเกิดโน้ตมันหันผิดทางไม่กด ต้องหันทางเดียวถึงจะกดได้ โอ้ยจ้ะ งานเข้าละ งานยากละ แล้วเป็นลูกศรที่ไม่คุ้นเคยด้วยนะครับ มา เดี๋ยวผมตั้งใจเล่นแล้วนะ เอาเป็นว่าโน้ตไกลพันห้ามกด โน้ตสวนทางห้ามกด โน้ตไปทางเดียวกันกดได้ มา ยาก ยากเกิน ไม่คือดูให้มันเป็นโน้ตสีดำอะครับผมอันนี้พอเข้าใจได้แต่โน้ตบางตัวที่ไม่คุ้นอย่างเงี้ย ไอ้นกไก่พันธุ์นะห้ามกด เออ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมพลาดอะไรไป ซึ่งผมต้องกดทุกตัวใช่ไหมถ้าเกิดผมพลาดแล้วตรง ตรงช่วงนั้นผมก็จะไม่สามารถกดได้เลยใช่ไหม ยากกว่าที่คิดว่ะ เฮ้ยยากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอะ มา ตั้งใจละ มันคือมันเกินคำพูดนะ Cry Baby ผมอาจจะเป็นวิธีที่วิธีที่ดีกับผมก็ได้นะ หรือว่าผมอาจจะแบบอาจจะง่วงนอนแล้วหรือเปล่าเพราะอาจจะมองไม่เห็นโน้ตบางตัวอย่างเงี้ย น้องลุกแล้วว่ะ น้องน่ารักนะแต่แบบโน้ตที่ให้เล่นโหดมากเลยอะ มาตั้งใจครับ ไปที่เดินเหรอ โอเคโอเคโอเคให้กดปุ่มค้างโอเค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  ผมว่านะอนาคตต้องมีของขวางแน่เลย เออผมว่าอนาคตมีของขวางแน่เลย อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไอ้โน้ตแปลกๆห้ามกดไอ้โน้ตนี้ห้ามกด อุ้ยโดนไปอื้อเลย ผมโดนไปอื้อเลยหูเมื่อกี้ อ่า เฮ้ย มันโหดจัง ทำไมมันโหดอ่ะ ไอโนเนี่ยห้ามโดนโดนแล้วหูอื้อ ส่วนทาง ก็ ถ้าถ้าถ้าโดนถ้ากดโน้ตส่วนทางเท่ากับว่า ไอที่ตรงช่องโน้ตที่เราต้องกดอ่ะ กดไม่ได้เลย เหมือนกับอะไรนะมันเหมือนกับ มันเหมือนกับโน้ตซอสมะเขือเทศของพาไพรัสเลยป่ะคุ้นๆนะ บันเทิงละ แค่ demo แค่เพลงเดียวนะครับเนี่ย แต่เมื่อกี้ไปได้ไกลแล้วครับ โอเควิ่ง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  โอ้ย เลือดเหมือนเดิมอีกแล้วพอเผลอกดมันมีผสมกันครับโน้ตเล่นยากมาก ดูยาก จะหาลองของไปกดนะเดี๋ยวได้เล่นใหม่อีกรอบนึง ว้าว ว้าว หัวล้อเลยเหรอ Alice ฉันคือตัวจริง โอ้ my god Sure able to cry I shall be able to cry Whoa Twisted Twin เมื่อกี้ชื่อเพลงเมื่อกี้ครับ Oh my god ตั้ง F Oh my god มิกแปด Accurate หก Accurate หกเก้า ทำไมมันต่ำขนาดนั้นน่ะ โอ้ เอาเป็นว่า mod Alice Mad and Hopeless เกือบลืมชื่อแล้ว เอาเป็นว่า mod นี้ผมรอตัวเต็มนะครับผม mod นี้จะไปอยู่ใน list ที่น่าจะหยิบมาเล่นในไลฟ์แต่ผมไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ เอาเป็นว่า mod นี้โดนใจจริงๆ สุด ผมให้เต็มเลยเฮ้ยมีโน้ตบางตัวที่ยากไปด้วยนะครับ ยากไปนิดเดียว ไม่ใช่นิดเดียว ยาก ยาก มองยากอยู่นะครับผม แต่ก็ถ้าเกิดพลาดก็ ก็ ก็ ก็สามารถ game over ได้เหมือนกัน ว้าวว้าวว้าวสุดยอดครับ นี่ถือ นี่ถือว่าแค่ demo เขาก็จัดให้ขนาดนี้แล้วครับผมถือว่าใช้ได้ครับ หวังว่าตัวเต็มน่าจะหน้าอะไรนะ หน้าเอ่อหน้า เอช ยู ดี นะครับผมหน้าเกมหรือหน้าทางเข้าเกมน่าจะเฟี้ยวกว่านี้ Thank you for playing uh, the Mad and Hopeless demo อืม Oh my god มี Hopeless เหรอ โอ้ ลอง มี Hopeless ก็ต้องลอง ถ้า Hopeless ผ่าน ผมไม่แน่ใจว่าคำว่า Hopeless มัน มันเอาอะไรเอาแน่เอานอนมาอะไรกับพวกเกมแนว music ไม่ได้ด้วยดิ มา ลองดู มางี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Hopeless นี่คือมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป รถคือรถหนักหรือเปล่า หรือกดพลาดแล้วก็เละเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ Hopeless คือมันเหมือนออกแนวตาบอดสีอ่ะ เหมือนอย่างนั้นเลยอ่ะ เวรกรรมละ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้อ่ะ เล่นอ่ะ อ่ะลองดูก่อน ถ้าเป็นโน้ตดำไปไหมโอ้โน้ตฟ้า โน้ตสีฟ้า โอเค จำไว้นะครับ โน้ตสีฟ้า โน้ตเพิ่มด้วยเหรอ โอเคครับ มีโน้ตเพิ่ม อุ้ยพลาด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  มันไปปลายโน้ตเองอะ มันแค่ปลายโน้ตเอง โอเค โอเค ถ้าผมเล่นผ่าน Hopeless ถ้าผมเล่นผ่าน Hopeless เมื่อไหร่นะครับผม ผมจะเอาลงช่องอีกทีหนึ่ง นะครับ ผมบอกตามตรงว่า น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลย นะครับ โอเค งั้นก็ขอตัวเพียงแค่นี้ก่อนนะกันครับ อันนี้ถือคิดซะว่าได้เจอฉาก game over ไปด้วยเลย นะครับ รู้สึกว่าเหมือนภาพบางอย่างจะชัดขึ้นด้วยนะ เออ ข้างล่างมีอะไรนี่ด้วยอะ I hardly know sir โอเค เอาเป็นว่าไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันครับ ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไว้เจอกัน
Three, two,